สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับผมนายสุวิทย์อัญชลีวันนี้พ่อแม่พี่น้องต้องเจอกับลักษณะอากาศผันผวนบ้างเราไปไล่กันพร้อมๆเลยครับ จากแผนที่ตัวอากาศพี่ปืนครับจะเห็นได้ว่าครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะครับได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับมี หย่อมความกดอากาศต่ำครับ ที่ประเทศกัมพูชาตอนบนเนี่ยอยู่ด้วยนะครับแม่พี่น้อง แล้วก็เรามาดูลมกันบ้างครับลมเป็นลมตะวันตกครับลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้บ้านเราอยู่นะครับ เรามาดูเมฆกันบ้างครับเห็นชัดเจนเลยครับเมฆจะค่อนข้างจะเยอะนะครับที่ บริเวณทะเลอันดามันนะครับจะค่อนข้างจะเยอะแล้วก็อ่าวไทยก็จะมีเช่นกันนะครับส่วนเมฆที่ภาคใต้เนี่ยตอนบนก็จะเห็นเมฆจะเห็นเมฆเช่นกันนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับภาคใต้ตอนล่างเนี่ยเมฆก็จะเบาบางนะครับแล้วเมื่อเห็นเมฆแล้วบริเวณไหนที่จะเป็นฝนบ้างเราก็ต้องไปดูเรดาร์ตรวจฝนนะครับเรดาร์ตรวจฝนของจังหวัดสุราษฎร์นะครับที่เวลาที่แปดเจ็ดสิบห้าเนี่ยเห็นไหมครับมีฝนตกนะครับ ทั่วเลยนะครับที่บริเวณอันดามันนะครับตกอยู่เลยนะครับจุดแดงๆเรื่องนี้ก็คือเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับในทะเลนะแล้วก็อ่าวไทยก็มีนิดหน่อยครับกำลังตกอยู่นะครับที่เวลาที่แปดเจ็ดสิบห้า เราไปดูเรดาร์ของสทิงปลาจังหวัดสงขลากันบ้างครับก็จะเห็นเช่นกันนะครับ บริเวณอันดามันเนี่ยก็จะมีฝนตกค่อนข้างจะเยอะนะครับ จุดแดงๆก็จะเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับ ชาวเรือชาวประมงเนี่ยเห็นจุดแดงๆในบริเวณนี้จะเป็นฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็เรามาดูอุณหภูมิสูงสุดกันบ้างครับที่วัดได้เลยว่านะที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ วัดได้ถึง สามสิบหกจุดสี่ องศาเซลเซียสเลยนะครับแล้วก็วันนี้ต่ำสุด วัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยาน หาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลานี่เอง แล้วก็มาดูปริมาณน้ำฝนกันบ้างครับที่เราวัดได้ตั้งแต่ตีเจ็ดว่าเช้าเลยว่าจนถึงตีเจ็ดว่าเช้าวันนี้ครับวัดฝนได้เยอะสุดนะครับ หกสิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มาดูพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างครับมีเมฆเป็นส่วนมากครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับส่วนมากก็จะเป็นทางตอนล่างของภาคนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เรามาดูคลื่นลมกันบ้างนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นลมตะวันตกความเร็วที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ย คลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็เรามาดูตั้งแต่นครศรีธรรมราชครับลงไปข้างล่างเลยนะจนถึงนาราก็จะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในทะเล คลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง แล้วก็มาดูขาดไม้สภาวะอากาศนะครับเจ็ดวันข้างหน้าตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่แปดพฤษภาคมนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนเนี่ยวันที่สองที่สามเนี่ยก็จะมีฝนอยู่ร้อยละสามสิบของพื้นที่วันที่สี่ที่ห้าจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับและพอวันที่หกที่เจ็ดที่แปดเนี่ยก็จะลดลดลงนิดนึงร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ เรามาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันบ้างครับตลอดช่วงนะครับตั้งแต่วันที่สองไปจนถึงที่แปดพฤษภาคมเนี่ยก็จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ และก็อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับทีมงานได้ผลิตข่าวสารมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับพบกันใหม่ตอนเช้า สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน